ครับพบกับช่อง AL Real Life
AL Realize
If you want the best of my heart, you just gotta see the good in me.
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับคุณไอฟี่
วันนี้เราจะมาเล่นเกม Stumble Guy นี่คือ AL เกม EP 2
EP 1เราทำอะไรครับ
EP 1เราเล่นเกมไอ้นั้นไป
ฟุตบอล
ฟุตบอลมีพลังบ้า
อันนี้เราจะเล่น Stumble Guys เป็นเกมเหมือน
นี่
American Ninja Warrior ใช่ไหม
ใช่ นี่เอาชุดไหนดี หนึ่งสองสามหยุด
เอา
โอเค เอาชุดนี้
ของผมไม่ต้องสุ่มนะ ของผมไม่ต้องสุ่มเลย
โอเค
ดูของผมไม่ใช่ต้องสุ่ม ไปที่ปาร์ตี้ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็รอโค้ดจากไอฟี่อยู่นะครับ
โอเค ผม create แล้วครับ
61 เดี๋ยวพี่ผิด 61030 นะครับ ตกลงจอยแล้ว มาดิ
มา
นี่ครับผมอัตตาไอฟี่คือ ALDPN นะครับ
นี่ครับนะครับผมหมุนได้
ผมอาจจะเป็นตัวพินอคคิโอเอ้ยไม่ใช่พินอคคิโอเขาเรียกว่าอะไรอะโรบินฮูด
โอเคครับ ตอนนี้เราเริ่มเล่นแล้วนะครับ
ไปแล้ว
ว้า
อ้ายเด้ง
ว้าวชิตมาฟักกะ
คำยาวนี่เก่งจริงๆ
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยอาซาอาซา
อ้าว AL DPN
โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้ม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 
ตกตกตก
อ๋ออ๋อชุลมุนชุลมุน
จังหวะชุลมุนครับ เราต้องอาศัยผู้คน โอ้ดีนะมีคนช่วยไว้
โอ้ยเราตายโอ้ยไม่ได้ล้ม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 
ตาย เริ่มไปเริ่มใหม่อ้าวนี่ครับผมเห็น AL DPN แล้วอ้าว
โอ้ยโอ้ยล้ม
ไอสีชมพูนี่โคตร <laughs> โคตรเกลียดเลย
นี่เขาจะเอา16คนนะครับเราสไลด์เลยเอาชน
ผมไม่สไลด์ครับ
สไลด์
ALDPN สไลด์อย่างโง่ๆนะครับ คนฉลาดเขาจะเดินกัน
เอา เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
แล้วก็กระโดดหนึ่งทีป้าบเข้าเส้นชัย
สไลด์หนึ่งที
ผมเป็นคนที่11เฮ้ย DPN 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 เมื่อกี้เจอ DPN แล้ว
นี่ครับนี่ครับ13เป็นคนที่13ครับผม โอเคเราตัดก่อนนะครับ
โอเคนะครับด่านสวนน้ำนะครับ
ว้า
ต่อไปจะเอาแค่8คนนะครับ ตัดครึ่งต่อครึ่งนะครับ อุ้ยด่านนี้ยากโดยเฉพาะไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย
ยากมาก
เนี่ยต้องเดินอย่างฉลาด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  เนี่ยตกน้ำโดนเพื่อนผลัก
ผมโคตรโง่เลย โอ้ยโอ้ย
ตอนนี้ผมอยู่ประมาณที่สุดท้ายนะครับ
เพราะ
ไปแล้ว
โอ้โหไม่ผ่านเลย
ทำไมตกอะ
ตกอีกแล้ว
<laughs> You know I'm go get ตึ๊ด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 
โอ้ ย ไม่น่าได้หรอกก็ที่สุดท้ายตอนนี้
ตอนนี้ผมอยู่ในวงเวทแล้ว วงน้ำตก
ไปแล้วแซงเดี๋ยวผมแซงให้ดู ผมจะแซงทางโค้ง
แต่ใครอะ
แซงใครไม่รู้นี่แซงแล้วหนึ่งคน ปั๊บ ปั๊บโดด
อุ้ยกากบาทกากบาทอุ้ยชนกากบาท
โดด ไปแล้วโดด โดด ไป
ชนกากบาทนี่เป็นเรื่องนะครับ
โดด แซงครับแซง
เอาแหวกกลาง
แซงครับ
เข้าไปพัด
แซงครับแซงทางโค้ง
โอเคผมอันดับที่4นะครับ
แซงทางโอ้ย
ไปดู DPN ตัดภาพที่ DPN อ้าว
โอ้ผมไม่ได้เข้ารอบครับเดี๋ยวไปตัดฝั่งของว่าอัดก่อนนะครับ
โอเคนะครับต่อมาจะเป็นด่านอะไรกันคืออันนี้จาก8คนให้เหลือแค่คนเดียว ด่าน Honey Drop หาโหลดได้เลยนะครับเกม Stumble Guys สนุกมากครับ
เดี๋ยวเราไปดูอัสซ่าดีกว่านี่ไง
เดี๋ยวว่างๆถ้าใครอยากให้เล่นกับ KPD คอมเมนต์มานะครับ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังเออสวย
<laughs> น่ากลัวเว้ย
ได้ที่หนึ่งนะครับแบบนี้
<laughs> ตกโอเคได้อันนี้ต่อ อ้าวอันนี้คือสวรรค์เลยนะครับนี่เดินวนเดินวน เดินวน แล้วก็มาตรงนี้มั่งแล้วก็ตกตรงนี้ทีนึง
ตอนนี้เหลืออีก2คนนะครับที่ยังรอด เหลืออัสซ่าเอ้ยเหลือ1คน
ผมต้องเป็นผู้ชนะ ผมต้องเป็นผู้ชนะเล่นแบบเร็วๆ yes
ในที่หนึ่งแล้วครับ
Asa Eleven is the winners of this game.
เดี๋ยวเราเล่นอีกสักตาหนึ่ง
<laughs>
โอเคครับตัดไปเลย มาเล่นกันเลย
ก็กดสิ
ตาที่2
เฮ้ยแต่ว่าเกมนี้สนุกนะเพราะผมได้ที่หนึ่ง <laughs> รอเกมนาน
ถ้าไม่ติดอะไรที่หนึ่งเหมือนกันถ้าไม่ติดนะได้เข้ารอบ8แล้ว
พอดี ที่หนึ่งอะครับ
ขอให้ได้ด่านสวนน้ำด่านแรกเลย
ทำไมก็โอ้โหด่านนี้ง่ายนะง่ายง่ายง่ายแต่มันยากตรงด่านแรกนี่แหละ
อยาก
มันให้กระโดด
เราต้องไปอย่างสุขุมใจเย็น
กระโดดแซงเลยครับ สุขุมใจเย็น สุขุม
สุขุมถึงเราจะไปถึง
โอเคครับโอเคถึงแล้วเฮ้ยเจอ DPN แล้ว
เราไปทางลัดครับ
DPN ไปทางลัด
โอ้ย โอ้ยตก
เอ้ยระวังระวังตกปักเพลงใหม่เลยสิ
จากลาเลยจากไป
โอเคครับที่สองครับง่ายๆครับอัสซา
ที่สองแล้ว
เนี่ยที่สอง <laughs> อัสซาที่สองครับตัดภาพไปดีพี่ดีกว่า
โอ้ย โอ้ยทำไมมันมาด่านแรกอ่ะ
เดินดีๆดิเดี๋ยวดูก่อนนี่ครับ <laughs> เสร็จแล้วไป
โอ้ตกอีกแล้วเออ ผมเล่นกากเกิน
อ๋อ DPN ทางลัดทางลัด กระโดดสิ
สวย
สวย ตรงกลางตรงกลาง อย่าเพิ่งโอเคเดินอะไร
วักบัตร วักเบา
เดินเลยเดินเลย ไปทางซ้ายทางซ้าย สวยคนที่13อีกแล้วเอ้ยคนที่14อ่ะ
วู้
ผ่านแล้วนะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวเรามาชมตอนต่อไปด่านต่อไปกันเลย โอเคนะครับมาดูด่านต่อไปโอ้โหด่านอวกาศผมชอบนะมัน
อุ้ย นี่กราฟิกสวยมากกราฟิก
ใช่ พื้นที่แค่ร้อยกว่าเมกเองนะครับสำหรับคนที่มีเมมเยอะๆแนะนำให้เล่น
เขาไม่ได้จ่ายนะครับ
เขาไม่ได้จ่าย โอ้โอ้โอ้จานดาวเทียม
โอ้ยไม่ถึงฝั่ง
ไปไม่ถึงฝั่งฝัน อ้อหล่น
ไปแล้วลายู ลาย
ด่านอวกาศมันง่ายตรงที่ว่ามันเป็นแรงโน้มถ่วง
ู โอ้ยโอ้ย ว้าว
เอ้ยยากมากเลยอะ
ว้าตาฟักงอง ว้าตาฟักงอง ว้าตาฟักงอง
โอ้
โอ้
ไม่ถึง
กลับไปที่เดิมดีกว่า
งานโคตรยากเลย เอาดิเพน
โอ้ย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 
โอเคได้ละ ด่านดาวเสาร์กันต่อ
มาไปดาวเสาร์กันเลยโอ้ยอุกกาบาตมีอุกกาบาตด้วย
โอ้เดินง่าย
คนต่อไป ตาอุปกาศโอ้ยอุปกาศว่ะ ไปแล้ว ผมไปกับอันนี้ดีกว่า
อ่าฮ่าอ่าฮ่าอีกนิดเดียว
โอ้ย เลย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 
เฮ้ย DPN ผมเจอ DPN ครับ
ไปแล้ว
เฮ้ย DPN
เฮ้ยใช่ด้วย ใช่ใช่ใช่ต้องขวาต้องขวานะเย้เนี่ยเนี่ยทางขวาทางขวา เร็ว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 
คนที่เจ็บ
ยอง
yes
ขอปิดการแจ้งเตือนก่อนนะครับ
ทำไม
มันปวดที่กู
ไอ้บูที่ปู
โอ้ตอนนี้อาจจะมีเสียงรบกวนของ
อันนี้คือใครไปถึงก่อนได้ที่หนึ่งผมจะไม่ยอมแพ้พี่แน่นอน แต่ขอให้ทีม AL ของเราเนี่ย ทางซ้ายสุดอะชนะ นี่ผ่านไปแล้ว อ้อโอ้ยตรงนี้เป็นหลุม ตรงนี้เป็นหลุม โอ้โห โอ้โห เราก็โง่มาตรงกลางกันเนาะ เฮ้ยมีคนนำไปแล้วไอ้พี่
เอา
สวย
ไม่เอาแล้วที่หนึ่ง ไม่น่าได้
มัน มีที่หนึ่งที่เดียว ผมก็ไม่น่าได้แล้วมั้งมันยาก
โอ้ยผมไปด่านเร็วได้ครับ
ด่านเร็วคืออะไร
ด่านที่มันไปเร็วๆอ่ะ โอ้ย shit motherfucker dead you
DPN กระจอก โดนกระดิ่งแล้ว ครั้งนี้ไม่มีใครได้ที่หนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และอย่าลืมฟังเพลง
จากลาและก็จากไป
แล้วก็อีกเพลงหนึ่ง
อย่าเปรี้ยวนะ
ทั้งสองเพลงนี้ฟีดใครมั่ง
APD ทั้งหมดเลย
โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ